โอ้ยเนาะ ขนาดเข้ามาในวงการบอนสีสามปีแล้วเห็นก็ยังปวดตับเลยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ได้มาในนามศิลาหุ้มทองนะ เห็นไหม หน้าตาเหมือนกันจังเลยอันนี้ ได้มาในนามธาตุบางแก้วจ้ะ แต่ธาตุบางแก้วจะมีเม็ดแดงๆ เห็นไหม เป็นที่สังเกต แต่ความสวยงามไม่ได้ต่างกันเลยจ้ะ สวยจริงๆจ้ะ อันนี้คือศิลาหุ้มทองมีหลายหน้านะ หน้าชมพูชมพูก็มี แต่ศิลาหุ้มทองก้านจะดำจ้ะ ธาตุบางแก้วค่ะ ก้านจะออกเขียวหน่อย เห็นไหม สวยงามมากจ้ะ แยกแยกแยะไม่ถูกเลย <laughs> ถ้าคนเข้าวงการมาใหม่ๆก็แยกไม่ถูก แต่ว่าแต่คนอื่นยายพินก็แยกไม่ถูกจ้ะ